กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมเนี่ยเกมใหม่ Idle งานดีมาแล้วครับผม เบาๆสมองไปก่อนนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าเป็น Wuthering Waves Sesalo Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะจากวันแรกน็อกทุกเวอร์ชัน Summoner War ทุกเวอร์ชันนะฮะ Star Seed Honkai Star Rail Genshin Impact มีหมดเกมบอลต่างๆนะฮะไปดูได้ที่ร้านเราได้ที่เพจหลักนะ overtopup.com เว็บไซต์หลักก็ overtopup.com นะฮะส่วน Maiden Fantasy นะฮะ store ไทยนะฮะนี่แพ็คนี้เลยนะฮะร้านเรารับเติมแล้วนะฮะเกม Idle จัดทีมต่อสู้เหล่าสาวๆน่ารักน่ารักนะฮะห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะฮะ ก็ถังซานโยกังมีหมดนะครับผม นี่ถังซานเวิลด์ใครเล่นอยู่นะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะฮะมันเป็นรายเดือนแพ็คเด้งทักมาเลยจะมีแอดมินบริการลิงก์ใต้คลิปปักหมุด stream ทุกครั้งนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม มาดู idle งานดีนะครับ เบาสมองนะฮะ นี่ชิวๆ น่ารักดีนะฮะสไตล์โปเกมอนนะ ก็ทำตาม quest นะครับผมสั่งซ้ายมือให้ได้ เหลือศัตรูอีก10ตัวนะฮะก็จะผ่าน quest เรียบร้อย summon นะฮะ โปเกมอน3ครั้ง1นี่ได้ตัวประหลาดมาด้วยนะเอาใส่ทีมมา2อันนี้น่าจะเก่งนะครับนี่เห็นไหม เขียวๆขึ้นเต็มเอามาแทนนะครับผม อันนี้ก็ sell ไปนะครับผม ง่ายไหม นี่3ครั้ง ถ้าได้ตัวดีๆกว่านี่ก็เอาถ้าไม่ได้ก็ขายไปนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงหน่อยนะ อ้าว <laughs> ตั้งค่ายังไม่มีครับผม อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยนี่ฮะ setting ตรงนี้ ทั้ง setting ทั้งใส่โค้ดนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ไม่มีภาษาไทยนะต้องเลือกภาษาตั้งแต่แรกนะฮะแต่หน้าฉาก title นะ ก็เล่นเพลินๆภาพสวยๆน่ารักน่ารักนะฮะคลายสมองบ้างนะ หนักมาเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอเกมใหม่เล่นกับผมได้เลยนะครับวันที่16นะฮะ เกมหลักที่เราจะเอามาเล่นด้วยพร้อมกับ Star Seed นั่นแหละนะฮะ อันนี้มันให้เปิด 10 อันนี้เอาไว้ก่อน เฮ้ย <laughs> โปเกมอนทำไม เอาไว้ก่อน นี่ฮะทำตาม quest เรื่อยๆครับ summon อีก5นะฮะ นี่เราก็เจอบอสแล้ว ก็ถือว่าภาพสวยนะเฮ้ยอันนี้โอ้โหตัวดีเลย เกี่ยวกับเหล่า monster นะ จะมี รูปแบบตั้งแต่ หยดน้ำหัวหลิมเลยนะฮะยันนี่นะตน ผมได้ตัวนี้ละนะฮะไม่รู้ <laughs> ตัวอะไรนะฮะ เขียว อือลือเลยนะฮะ นี่ได้น้ำแข็งมาด้วยเอาไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ดีกว่าไหมไม่ฮะเคลียร์ไปก่อน อันนี้ดีกว่าตัวเก่าเอาครับผมเลเวล2ตัวเก่าขายนะจะได้ EXP ไปด้วยนะ ครบ quest นะต้องทำ quest ด้วยนะไม่ทำไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะไม่ผ่านนี่ จบบอส 1-5 เอ้ย 1-4 แล้วต่อไปก็ 1-5 ครับผม ดูดิ ลง monster ได้ตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะโอ้โห โหดจัด อย่างนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับผจญภัยในป่าเนี่ยชิลๆ เฮ้ยตัวใหม่ครับ มาแล้วฮะเริ่มเท่แล้วผม อันนี้ดีขึ้นเอาไปก่อน เดี๋ยวก็จะมี dungeon เปิดเนาะแล้วก็เอาพวกนี้แหละไปสู้นะ องครักษ์เรา monster ของเรา นี่ไปก่อนเลเวล3ต่อไปให้เปิด ให้จำกัดศัตรูเนาะ shop 15 ครั้งเหรอ skill นะฮะไม่ให้เปิด skill นี่ ใส่ไป เฮ้ย มี up class ด้วยทุกคน เอาเรากลับยังไงวะเนี่ย <laughs> อย่างนี้ค่อยเพลินหน่อยนะฉากมันสวยนะ นี่ skill auto ไปแล้วนะครับ อำบอกให้ skill อัพเกรดเราจะอัพยังไงอ่ะเวลเราน้อยอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดกระชาไปก่อนนี่เปิดไปก่อนนะ โอ้ยนี่ดีขึ้นเยอะดีกว่าตัวนี้อีกนะ ก็เล่นเพลินๆนะครับผมคลายสมอง ภาพแบ๊วๆดี ไอ้พวกนี้เดี๋ยวสูงๆก็ไม่ได้คลายสมอง <laughs> เปิด dungeon ฟาร์ม ปล่อยบอทมันกระจายเลยนะเนี่ย เหมือนแกนซาก้า Idle นะครับ ต้องมีตัวละครดีๆสักหน่อยอยู่สบายนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง นี่ตัวนี้สวยอยู่ เลเวล4มาแล้ว ไอตัวดินเลเวล4ยังไม่ออกเลยเหลือเชื่อ เจอบอสครับ นี่ บอสก็ทำสวยเหลือเกิน มันต้องเป็น quest 12นะโอ้โหเนี่ยดูดิผมยังใช้ up skill ไม่ได้ต้องเล่นนี้ไปก่อนนะ ต้องเล่นระบบเปิดอันนี้ไปก่อน เอาละ เริ่มดีขึ้นนะ มาแล้วนี่แทนแล้วครับผมเสร็จโจรนะ ยิ่งเปิดเลเวลยิ่งสูงนะด่านยิ่งเยอะแล้วด้วยนะครับ นี่เจอบอสด่าน 3-1 เนี่ยมันให้ up skill โอ้โหมันจะเอามาจากไหน ไปซื้อใน shop หรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ย มันต้องให้เราไป up skill นะเราไปเปิด skill ไม่ใช่นะ เนี่ยต้องมา up skill ตรงไหนวะ ผมลืมแล้ว นี่ เป็นเลเวล20นะ ต้องขยันเปิดด้วยนะแล้วก็มา up นะ ไม่งั้น quest ไม่ขึ้นนะนี่ up แล้ว อันนี้ก็ไปเปิด summon อันนี้ก่อน10ใบ เดี๋ยวตอนหลังมันก็ auto ให้ครับไม่ยาก เราคอยจะขายทิ้งอย่างเดียว เล่นไปเรื่อยๆครับเพลินๆไป เพราะว่าบอสก็สวยไม่ใช่ย่อยนะ วิกดผิด ดูดิฉากสวยเอาเรื่อง ไม่รู้จะมี rare item มากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องเล่นเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆจนกว่า dungeon จะเปิด ก็ฟาร์มของนะครับทำนู่นทำนี่อุปกรณ์เนี่ยง่ายๆเหมือนเกม idle ทั่วไปนะอันนี้แต่ว่านี่มัน ออกแนวแบบ summoner นะตัวละคร เหมือนโปเกมอน สัตว์แบ๊วๆอย่างเงี้ยครับ ก็ทำ quest เอานะ นี่ได้มาแล้ว15ใบ แพ็คบอลเลเวล2ไปเรื่อยๆก่อนนะ dungeon จะเปิดโอ้โห ด่าน 4-3 ต้องหา monster ที่เวลสูงเรื่อยๆนะ นี่มาแล้ว บาย อ้าว แพ็คเติมเงินนี่ว่าเวรกรรม เปลี่ยนฉากครับผจญภัยที่อื่นนะ มาบ้างทะเลทรายบ้างครับอันนี้ก็ วิอันนี้มาเลเวล7แล้ว ตอนนี้ต้องหาเลเวล7-8นะครับผม แพ็คบอลเลเวล2อย่างวะ นี่หรือเปล่า จัดไปก่อนเลยดิ อ้าวไม่ได้มันยังไม่มีให้เปิด เนี่ยมีดูโฆษณานะครับนู่นนี่นั่นเยอะเลยฮะ ลองเปิดใจเล่นดูว่า ต้องเป็นคนชอบแนว idle จริงๆนะฮะ ลองแปล quest ดูนะแล้วก็ จะถึงละ 4-3 อันนี้ของขวัญ ให้จริงหรือเปล่าพอจะซื้อปุ๊บ มัน28 บาทนะเนี่ย แพ็คเด้งครับแพ็คเด้งไม่เอานะปล่อยไปก่อน ไปเรื่อยๆครับเล่นเพลินๆคิดเลยมากก็ประมาณนี้ครับเอาไปเล่นกันแล้วกันนะสำหรับ นะช่วงนี้เกมก็เดี๋ยวรอ16นะเกมมาแน่นอนนะยาวเหยียด เจอกันใหม่ทุกท่านเลยสวัสดีครับผม